สวัสดีครับ แฟนวัวชนทุกท่านครับวันนี้เรามาดูบรรยากาศก่อนชนนะครับวัวเข้า สนามตอนเย็นนะครับ สนามบ้านนาทรายนะครับชน 19 20 21 เดือนนี้นะครับ นี่ครับดูความพร้อมแต่ละตัวนะครับความสดใส บรรยากาศนะครับ ยามเย็น ชอบตัวไหนรักตัวไหนคอมเมนต์ได้นะครับ ตัวไหนท่านรู้จักตัวไหน ท่านชอบนะครับนี่ครับบรรยากาศสนามนาทรายนะครับสนามนาทรายวันนี้ ของสด ของนาแอลนะครับ นี่ครับ ดูกันนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับว่าคือคักทุกตัวนะครับไม่มีตัวไหนเลย รู้จักตัวไหนคอมเมนต์กันมาได้นะครับคอมเมนต์ กันมาได้เลยนะครับนี่ครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ 19 20 21 นะครับชนเดี๋ยวทางช่องจะมาบันทึกเทปให้นะครับ ว่า ยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะได้มาบันทึกเทปวันไหนนะครับจะต้องดูความพร้อมด้วยนะครับ ความพร้อม นะครับบรรยากาศสนามนาทรายนะครับพยายามซูม ดูมุมกว้างๆนะครับ ผมไม่ต้องซูมนะครับ นี่ครับดูความพร้อมนี่ครับอีกตัวนะครับเพิ่งเข้ามานะครับนี่ครับ ดูความหยุดรอครับ รู้จักตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาให้กำลังใจตัวไหนนะครับ นี่ครับดูความพร้อมตัวนี้นะ คึกคักนะครับไหน วัวเยอะนะครับวันนี้วัวเยอะวัวเยอะแยะ มากหนาตายแล้ว ตอนนี้เหลือแต่แก่นมันแล้วนะครับ ดูความพร้อมนะ มีเต็มสนามนะวันนี้วัวเต็มสนามเลยนะครับ ดูบรรยากาศกันได้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ทีมถ่ายทำนะครับ นะครับดูตอนนี้ซูมให้ดูตอนนี้จะนับนี่ครับเหลือแต่กันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับวันนี้บรรยากาศตอนเย็น